สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะคะ ผู้ที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้นะคะแอนก็เตรียม มีเศษของขวดพลาสติกนะคะ แล้วก็มีต้นผักชีฝรั่งนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นน้ำนะคะ ที่แอนจะมาพาทุกคนนะคะ มาชำต้นผักชีฝรั่งด้วยน้ำกันนะคะ ค่ะ ง่ายเลยนะคะ อันนี้แอนก็ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ต้องบอกไว้เลยนะคะ ว่าน้ำ ถ้าหากว่าใครอยากเร่งรากผักชีฝรั่งหรือผักชนิดใดที่เราชำด้วยน้ำนะคะ เราก็สามารถเอาน้ำเปล่าผสมกับเครื่องดื่ม M150 หรือเครื่องดื่มคาราบาวหรืออะไรก็ได้นะคะ เขาจะช่วยเร่งรากนี้ให้งอกใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อันนี้แอนก็ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันง่ายมากเลยนะคะ เราก็เอาแช่น้ำลงไปนี้เลย วิธีการนี้ง่ายมากนะคะ พอผ่านไปไม่กี่วันนะคะ เราก็จะได้ ผักชีฝรั่งที่แตกยอดออกมาใหม่อย่างสวยเลยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเอาไปลงกระถางนะคะ สำหรับใครที่ขยันหน่อยก็เอาไปลงกระถางได้เลยนะคะ เขาก็จะติดไวมากค่ะ โอเค เดี๋ยวนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้อะไรคุมไม่ต้องมาเลยนะคะ เพราะว่าเอาไว้ในที่ร่มหรือในที่แดดนะคะ เขาก็จะงอกแตกใบออกมาตรงนี้ได้ตามปกตินะคะ นี่ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ กระถางนี้ก็คือแอนได้ชำน้ำแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแอนก็เอามาลงดินแบบนี้นะคะ และเขาก็ และเขาก็เกิดให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้ผักชีฝรั่ง สำหรับปรุงอาหารอย่างอร่อยแล้วก็ประหยัดคุ้มค่ามากเลยนะคะ โอเคค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ